ถ้าเราจะได้อยากจะได้ทิพยจักขุญาณนะ ถ้าเป็นอาทิกรรมิกะบุคคล คำว่าอาทิกรรมิกะบุคคลหมายว่าบุคคลประเภทนั้นไม่เคยได้ทิพยจักขุญาณมาในชาติก่อน เริ่มต้นกันในชาตินี้ทีเดียวเอากันอย่างนั้นนะ แล้วก็จับกสิณสามอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งนะเอาอย่างเดียวคือเอาอาโลกสิณแสงสว่าง โอทาตกสิณกสิณสีขาว หรือเตโชกสิณกสิณไฟ ซ้ำอย่างอย่างใดอย่างหนึ่งเจริญ เจริญกสิณเนี่ยตามแบบไปเปิดดูในคู่มือกรรมฐานจะไม่อธิบายในที่นี้ เรื่องเวลาเทปมีน้อย เจริญกสิณให้ถึงอุปจารสมาธิ คือหมายความว่าจิตเนี่ยจับภาพ หลับตาเราเห็นภาพที่เรากำหนดได้ตามความประสงค์ บังคับภาพไปสูงได้ให้ใหญ่ได้นั่นนะเข้ามาจิตเป็นสมาธิสูงขึ้นภาพแสงสีคือสีขาวก็ดีแสงสว่างก็ดีสีไฟก็ดีจะเปลี่ยนสีเป็นประกายเพชร มายิบระยับแพรวพราวอย่างนี้ชื่อว่าอุปจารสมาธิที่ถึงที่สุด พอได้อุปจารสมาธิถึงที่สุดอย่างนี้แล้วตอนนี้ถ้าเราอยากจะเห็นนรกนะ พอมองดูภาพเห็น มันภาพใสสว่างขนาดไหนเราเห็นชัดขนาดไหนอธิษฐาน พอขอภาพนี้จงหายไปขอภาพนรกจงปรากฏแทน เห็นทางใจนะไม่ใช่เห็นทางตา เรียกว่าทิพยจักขุญาณมีความรู้เหมือนตาทิพย์ไม่ใช่ลูกตาเป็นทิพย์ เท่านี้ภาพนรกจะปรากฏต้องการดูสวรรค์ต้องการดูพรหมต้องการดูนรกแต่ละขุมละขุมละขุมและต้องการเห็นอะไรภายในโลกนี้ก็ได้ อยากจะเห็นเมืองนอกเมืองนาเวลานี้ประธานาธิบดีอเมริกันนั่งขี้อยู่หรือว่านั่งเยี่ยวอยู่หรือว่าคุยกับใครหรือว่ากินข้าว หรือว่า นายกรัฐมนตรีเมืองอังกฤษไปเข้าซ่องที่ไหน หรือว่าประธานาธิบดีฝรั่งเศส กำลังคิดยานอะไรต่ออะไรอันนี้ได้ทั้งนั้นอยากจะรู้อะไรก็ได้หมดมันเห็นชัดเห็นมันก็เรานั่งภาพเหมือนกับเห็นเห็นภาพยนตร์ เนี่ยการอยากรู้อยากเห็นอย่างนี้ถ้าอยู่ในระหว่างฌานโลกีแล้วมันรู้จริงๆเห็นจริงๆมันอยากรู้จริงๆไอ้ตัวอยากมีมากเพราะตัณหามีมาก แต่ผู้ที่ได้ฌานโลกุตระเบื้องสูงแล้วหมดอยาก สูงสุดนะ ถ้าสูงยังไม่สุดก็ยังมีอยาก มันยังเพราะอยากรู้ถ้าอยากในสิ่งที่เป็นบุญทำไมตำหนิ ทีนี้สำหรับทิพยจักขุญาณนี้แต่บางคนที่เคยได้มาในชาติก่อน อันนี้จะเลยไม่ยากพอทำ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 ไป พอถึงอุปจารสมาธิปั๊บไม่ว่ากรรมฐานกองไหน ถ้าเคยได้มาในชาติก่อนนะไม่ว่ากรรมฐานกองไหนพอทำจิตเป็นสมาธิถึงอุปจารสมาธิมันมีความรู้ขึ้นมาเอง เพราะของเก่ามันเข้ามาถึง นี่ถ้าอธิบายให้ฟังชัด ถ้าอธิบายละเอียดกว่านี้นี่พูดให้ฟังย่อๆนะไม่ใช่อธิบายอย่าง เรื่องของท่านให้ฟัง ถ้าอธิบายอย่างท่านแล้วก็โห หลายชั่วโมง ท่านพูดเพราะท่านพูดดีจี้มุมโน้นจี้มุมนี้แก้ไขมุมโน้นแก้ไขมุมนี้ พูดให้ฟังพูดจนกระทั่งเราอยากได้ทิพยจักขุญาณ นี่ไอ้ฉันนั่นตะเกียกตะกายเอาเข้ามันก็ไอ้เรื่องท่านพูดให้ฟัง แล้วเราก็ย่องถามท่านถามหลวงพ่อได้ไหมครับบอก ไม่แน่ก็ได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้แต่นรกสวรรค์ก็เห็นทุกวันเอ้าคนนั้น นี่อย่าไปจี้ท่านกันนะว่าท่านได้หรือไม่ได้แต่ท่านไม่รับว่าท่านเห็นอ่ะ เป็นงั้นด้วย อันนี้พวกที่ได้อภิญญาพวกที่ทรงอภิญญาท่านก็คุยเรื่องอภิญญาอีก เนี่ยได้เรียนกับครูบาอาจารย์ที่ได้รอบๆแต่มันดีอย่างนี้เพลิน เพลินคุยกับท่านนะเพลิน มาท่านบอกว่า ท่านก็บอกว่าอภิญญาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้อยากจะไปไหนลัดนิ้วมือเดียวมันก็ถึง ถามว่าหลวงพ่อไปไหนทำไมต้องใช้เรือบอกเฮ้ยมันงานธรรมดานี่หว่าอันนี้ เหาะไปได้เลยพระพุทธเจ้าห้ามแสดงฤทธิ์ต่อหน้าคน ไอ้เรื่องนี้เขาทำให้ได้อย่างนั้นไม่ใช่เขาทำเพื่อเหาะอวดชาวบ้านไม่ใช่ดำดินดำทรายอวดชาวบ้าน ทำเพื่อรักษาอารมณ์สมาธิ เพื่อจิตตั้งมั่นจริงๆมีกำลังกล้าเพื่อเอากำลังอันนี้แหละเข้าไปส่งเสริมวิปัสสนาญาณ เพื่อให้ได้มรรคผล อย่าไปทำเพื่อเล่นกลอย่าไปอวดชาวบ้านเขานะผิดพระพุทธบัญญัติพระพุทธเจ้าทรงห้ามแสดงฤทธิ์โดยไม่จำเป็น